คลิปนี้เป็นทริปที่ใช้อะไรนะ American Express ทั้งหมดใช่ไหม Amex ป่ะเดี๋ยวรีวิวของกินให้ดู อ่ะอืม เปิดการเดินทางด้วยกระเป๋าใบนี้กับ S Card ที่มารับนะคะ เย้ ไปคลิปนี้เป็นทริปที่ใช้อะไรนะ American Express ทั้งหมดใช่ไหม Amex นะคะ เดี๋ยวไป Hong Kong เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนแล้วก็ เข้าไปด้านในกัน เออ นี่จะบินแบบ Luxury นะคะ ผู้ชายดูแล
ทริป Hong Kong ในครั้งนี้นะคะ เฟิร์นโดยสารผ่าน Cathay Pacific Business Class ค่ะ แถมยังสามารถสะสมไมล์กับทาง Cathay เขาได้ด้วยนะ
คือเครื่องใหญ่นะคะ เพราะว่านั่งกันแบบที่มันนอนได้แบบร้อยแปดสิบองศา สามีดื่มเบียร์อีกแล้ว เบียร์อีกแล้ว
ตัวโรงแรมเฟิร์นใช้บริการของ The Ritz-Carlton Hong Kong ค่ะ จองผ่านบัตร AMEX นะคะ จะสามารถอัปเกรดห้องของโรงแรมฟรี ถ้าเขามีห้องว่างนะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
นี่คือสภาพตอนเมื่อเช้าที่สวยมากนะคะ แล้วดูตอนนี้ เดี๋ยว planning ของเราก็คือเราเช็คอินโรงแรมค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปที่ร้านอาหารติ่มซำชื่อว่าม็อตสามสิบสองนะคะ คือสามีหามาบอกว่าร้านนี้แบบรีวิวดี เขาไปเห็นรุ่นพี่เขากินแหละ <laughs> ป่ะเดี๋ยวรีวิวของกินให้ดู
สำหรับมื้อแรกของ Hong Kong นะคะ เฟิร์นมาทานที่ม็อตสามสิบสองค่ะ นอกจากสามีจะหารีวิวไว้แล้วเนี่ย ที่นี่ใช้ AMEX ได้ค่ะ
มาแล้วนะคะ อาหาร มื้อแรกที่ Hong Kong อันนี้ crispy pork เนาะหมูกรอบ เอ้า ดีมาก ชัดหมูดีแล้วหนังคือกรอบ กรอบแบบว่าพอกัดปุ๊บอะตัวหนังมันแยกกับเนื้อแล้วก็แบบ กรอบเป็นแผ่นเลย อันนี้ จำไม่ได้ว่ามันเป็นเนื้ออะไร สั่งไปมันเป็นขนมจีบเมนูแรกเลย เขาแนะนำมา <laughs> อ
อ๋อ
ื
ไม่อันนี้เบอร์สามมันมี
ม
คิว เอ็กซ์
อ๋อ มันคือเอ็กซ์อยู่ข้างใน ข้างในเป็นไข่นะคะ เออ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้เสี่ยหลงเปา น้ำแตกใส่ปากแน่ๆ เออ เดี๋ยวขอลองอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก็จวบ <laughs> อันนี้เป็น Chinese Spring Roll นะคะ เป็นไง
เขาชอบของหลอบเต็งมากกว่า
อันเนี้ยเขาบอกว่ายังไงต้องสั่ง คือปกติอะพวกร้านติ่มซำมันจะมีหลักๆสามอย่างที่เขาจะออเดอร์ไว้ล่วงหน้านะคะ ก็คือเป็ดปักกิ่ง crispy pork ก็คือหมูกรอบ แล้วก็อีนี่แหละ หมูเหมือนเหมือนหมูแดงอะเออ แต่ว่าที่เนี่ยเขา requirement ว่าหมูแดงอร่อยสุดนะคะ ซึ่งต้องสั่งล่วงหน้ามา หมายถึงว่าตอนจองโต๊ะอะก็ต้องสั่งมา อ้าว อืม อันนี้ว้าวจริง <laughs> มันฉ่ำแล้วมันก็ไม่แข็งเลย นุ่มมาก สำหรับคนที่ถามว่าอันนี้คืออะไรนะคะ มันคือฮะเก๋าค่ะ หาวิธีกินเจอแล้ว <laughs> อืมรู้แล้วทำไมมันใหญ่ มันเป็นกุ้ง lobster ค่ะ แล้วเขาให้มาทั้งตัว แบบหมายถึงว่า ทั้งท่อนมันอะมันก็เลยต้องทำทำท่อนใหญ่คำใหญ่ อืม ทุกคนคะ มันคือช็อกโกแลตอัลมอนด์ที่ทำให้เป็นรูปอ่าเสี่ยวหลงเปาค่ะ ดูเศษซากจากการเหลือรอดนะคะ อืม เป็น white choc อะอ่ะ แล้วข้างในก็เป็นช็อกโกแลตอย่างงี้
ค่าอาหารนะคะ เฟิร์นโดนไปทั้งหมด สองพัน เหรียญค่ะ หรือตีประมาณ หนึ่งหมื่น บาทไทย แต่ด้วยความที่จ่ายผ่านบัตร AMEX ค่ะ เลยมี voucher ทานอาหารฟรีต่างประเทศ เจ็ดพัน บาทนะคะ ลดไป เจ็ดพัน เท่ากับมื้อนี้เฟิร์นจ่ายแค่ สามพัน บาทเอง
เข้ามาในห้องแล้วนะคะทาดา <laughs> Rerun again คือจริงๆแล้วห้องค่อนข้างกว้างสำหรับ Hong Kong เลยนะคะ เข้ามาก็คือเขาต้อนรับดีเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกของกินเครื่องดื่มทั้งหลายนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ นี่ของเรามันเป็นวิว Victoria Harbour เนาะที่รักเนาะ มุมเล็กๆที่นั่งตรงนี้แล้วก็เห็นตรงนู้นจะเป็นโซน Victoria Harbour นะคะเนี่ยตรงเนี้ย อืม ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้คือซิมซาจุ๋ยนะ ใครจะช้อปปิ้งมาอยู่โซนนี้นะจ๊ะ ที่อยากจะ present คืออันนี้ค่ะ เขาเตรียมไว้ให้เราสองคนด้วย ว้าว เก๋มาก คือจริงๆเขาเตรียมไว้นานแล้วนะ เป็นแชมเปญ อันนี้เป็น service ของทางโรงแรมนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยเนี่ย Dear Mister ไรวินนะจ๊ะ Mister ไรวินเขาเขียนถึงคุณด้วย เดี๋ยวพาชมห้องน้ำ ถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่มากสำหรับ Hong Kong นะคะ ถ้าใครเคยมาจะรู้ว่าอันนี้ใหญ่จริง
สำหรับที่พักเลือกในทริปนี้นะคะไปเลือกที่ The Ritz-Carlton Hong Kong ค่ะ ที่นี่สามารถจ่ายบัตร AMEX ได้ ถ้าเกิดมีห้องว่างก็อัปเกรด room ฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย นอนคืนละ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ชมวิววิกตอเรียฮาร์เบอร์เก๋ๆ แถมยังมีร้านอาหารมิชลินสตาร์สองดาว แล้วก็หนึ่งดาวอยู่ในตัวด้วย